อะไรเนี่ยรอการประชุมเอาอีกแค่วันแรกก็เททองคำหายไป22ดอลลาร์แล้วแสดงว่าไอ้ขั้นกลัวก็กลัวไอ้ขั้นมั่นใจก็มั่นใจว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะลงดอกเบี้ยเป็นนัดที่3ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทธนบุรีนอยสเติร์นจำกัด อะไรเนี่ยรอการประชุมเอาอีกแค่วันแรกก็เททองคำหายไป22ดอลลาร์แล้วแสดงว่าไอ้ขั้นกลัวก็กลัวไอ้ขั้นมั่นใจก็มั่นใจว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะลงดอกเบี้ยเป็นนัดที่3ติดต่อกันหรือเปล่านะครับทองคำในตลาดนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาเปิดการซื้อขายก็เห็นสัญญาณแล้วครับว่ากล้าๆกลัวๆจริงนะฮะนักลงทุนก็ไม่กล้าไล่ทองในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้การทิ้งก็เห็นดูจะชัดเจนมากกว่าและทำกำไรอีกสักรอบหนึ่งดักเอาไว้ก่อนนะครับก็เลยทำให้ gold spot ซึ่งเป็นราคาทองคำส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยปิดตลาดเมื่อคืนหายไป22เหรียญ67เซนต์นะครับตกไป 0.2% พอเหนาะๆแล้วก็ปิดตรงนี้คือมันหลุด 4,190 นะสิครับลงมาอยู่ที่ 4,189 เหรียญ49 เซนต์เท่ากับว่าไอ้นี่ขึ้นมา 3 วันติดต่อกันในเบรกเสนียดไป 24 เหรียญกว่าไม่เห็นแล้วนะครับในขณะที่ Gold Future เมื่อคืนก็ทิ้ง 25 เหรียญ30 เซนต์ครับเท่ากับว่าลงไปประมาณ 0.6% ราคาของ Gold Future ที่ลงปิดเมื่อคืนนี้นะครับ 4,217 เหรียญ70 เซนต์ก็หลุด 4,220 ดอลลาร์นะครับเท่ากับหยุดราคา Gold Future ขึ้น 2 วันติดต่อกัน 22 เหรียญเรียบร้อยเลยนะฮะถามว่าทำไมอาการเมื่อคืนเทกันตลอดม้วนเดียวจบก็เพราะว่าคือถ้าดูกันจริงๆเนี่ยผมถึงบอกว่ากล้าๆกลัวๆถูกไหมฮะคือไอ้เจ้าดัชนีความเชื่อมั่นนะฮะว่าตกลงโอกาสที่จะลงดอกเบี้ย ในวันที่ 10 ธันวาคมตามเวลาในอเมริกาเนี่ยโอกาสตอนนี้มันขึ้นมาจากเดิมอีก 3% เป็น 90% ละ ของเดิมเนี่ย 87% ว่าจะมีโอกาสลงสลึงหนึ่งตอนนี้เป็น 90% ว่าจะมีโอกาสลงสลึงหนึ่งนี่เป็นล่าสุดนะฮะแต่พอโอกาสมันสูงขนาดนี้กลับเทขายทองคำออกไปซะดื้อๆนะฮะเพราะเนื่องจากว่าอาการเป็นอย่างนี้แหละครับระหว่างดอลลาร์กับทองคำเวลาถึงวันที่จะต้องเริ่มการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐโดยเฉพาะในวาระที่มีการประชุม2วันติดต่อกันเนี่ยนะครับถอยหมดนะฮะไม่กล้าถึงแม้ว่าจะไล่ราคามาก่อนหน้านี้ดักรอไว้แล้วก็ตามยกเว้นมีปัจจัยที่มันแทรกออกมาและทำให้การเล่นราคา ยังสามารถไล่ต่อถึงวันที่เริ่มประชุมวันแรกใน2วันซึ่งในปีหนึ่งเนี่ยการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่ประชุม2วันติดต่อกันมีไม่มากนะฮะแต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันมี2วันนั่นเองครับทีนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยชะลอออกมาแล้วเพราะว่าถ้าดูตอนนี้ เป๋าตุงแน่นอนฮะคือตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงเมื่อคืนเนี่ย 60% สำหรับราคาทองคำคือปีนี้ยังไงยังไงนะฮะอย่างที่บอกไปคลิปเมื่อวานก็คือว่าขี้เหร่ที่สุดก็ 55% บวกกับเมื่อปีที่แล้วนี่ขึ้นไปเท่าไหร่ฮะ 27% 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเกิดสมมุติว่าถ้าไม่ขี้เหร่เลยเนี่ยนะฮะ 60% เห็นเนี่ยเท่ากับว่า2ปีเนี่ยจะร่วม 90% สำหรับการลงทุนทองคำนะครับนักลงทุนจึงชะลออ่านสัญญาณอย่างนี้ดีกว่า เพราะเขากำลังคิดครับว่าตกลงแล้วเนี่ยวันที่ 10 ซึ่งเป็นวันสุดท้าย และประกาศออกมาว่าลงหรือไม่ลงดอกเบี้ย ซึ่งเราจะรับรู้วันที่ 11 เนี่ยนะฮะเขาให้ตัดสินใจกันต่อ ผมถึงบอกว่าเพียงแค่ 10 วันแรกของธันวาคมเนี่ยมันจะเป็นภาวะที่เปราะบางอย่างมากๆ ว่าจะตีชิ่งทองต่อหรือว่าจะกดทองคำลงต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นจากสัญญาณทั้งหมดและในขณะนี้ดอลลาร์สหรัฐจากต้นปีจนถึงวันนี้เฉลี่ยแล้วอ่อนค่าลงนะครับอย่างมากในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนมันจะมีน้ำหนักในการจะดันทองคำต่อพอสมควรนะครับแต่ก็นั่นแหละก็ตอนเราก็ต้องกลับมาคิดกันนิดนึงนะครับว่าในที่สุดตรงนี้ทำไมนักลงทุนจึงตัดสินใจชะลอดีกว่าเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ ถ้าไม่ลงดอกเบี้ยในวันที่ 10 ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเขาจะไปว่ากันใหม่ในเดือนมกราคมทันทีเลยนะครับเท่ากับว่าการที่จะได้เห็นลงดอกเบี้ย 3 ครั้งนะ straight ติดต่อกัน in a row เนี่ยนะฮะจะต้องซื้อเวลาไปอีกหนึ่งรอบและรอขึ้นไปในปีหน้าแต่ความเสี่ยงในปีหน้าก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะโดนัลด์ทรัมป์บอกแล้วนะครับว่าหลังคริสต์มาสหรือดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นคริสต์มาสอีฟก็ได้โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศชื่อผู้ว่าการธนาคารโทษนะฮะประธานผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่ที่จะมาแทนคุณปู่เจอโรมพาวเวลทีนี้ถ้าสมมติรอบนี้ไม่ลงดอกเบี้ยเพื่อปิดจบสวยๆสำหรับของโดนัลด์สำหรับเจอโรมพาวเวลในปีนี้และไปว่ากันต่อในต้นแมตช์แรกของมกราคมปีหน้าเราก็จะเห็นเสียงจากทางการเมืองของอเมริกันเนี่ยแหละครับที่จะเข้าไปหักร้างแนวคิดเพราะว่าเขารู้แล้วคนต่อไปคือใครและตอนนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าตกลงคนคนนี้คือใคร เพราะฉะนั้นจึงทำให้ตลาดค่อนข้างจะคาดหวังได้ยากเหมือนกันนะครับว่าคนที่จะมารับไม้ต่อจากเจอโรมพาวเวลซึ่งเป็นคนที่แต่งตั้งโดยโดนัลด์ทรัมป์และโดนัลด์ทรัมป์ก็แต่งตั้งในมือคนที่2ของเขาอีกเนี่ยมันจะไปในทิศทางกันเดียวกันหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้นักลงทุนนั้นรอดีกว่าและจริงๆ22ดอลลาร์เนี่ยขึ้น3วันติดทำกำไรใส่กระเป๋าไปก่อนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เราต้องลุ้นกันจริงๆครับโดยเฉพาะวันศุกร์ วันที่10นะครับพอเขาประกาศปั๊บบ้านเราก็จะได้รู้กันทันทีก็คือวันที่11นั่นเองนะฮะนั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วันนี้ถามท่านผู้ชมไปแล้วตกลงจะได้เห็นหรือไม่เห็นนะครับเห็นหรือไม่เห็นครับสิ้นปีนี้31ธันวาคมเหลือเวลาอีกแค่20วันเท่านั้นคนไทยจะได้เห็นทองคำสิ้นปีบาทละ 70,000 เป๊ะๆไม่มีทอนเห็นหรือไม่เห็นถ้าใครเห็นพิมพ์เห็นถ้าใครไม่เห็นพิมพ์ไม่เห็นแล้วส่งมาเลยนะครับ